วันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทีมเยาวชนบางกอกกล๊าส เอฟซี รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ลงทำการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์คัพ สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกภาคกลางและภาคตะวันออก โดยเป็นการแข่งขันในรอบ สอง หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบกับทีมโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม บี จี ยู สิบสี่ เอาชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการยิงของคณินเต็กสงวน ทำให้ทีม บี จี ยู สิบสี่ ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไป โดยจะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่สนามลีโอสเตเดียม
เสียงมีเท่าไร ร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ